โอเคจ้าตอนนี้เราจะเดินกลับไปด้วยกันนะจ๊ะ เดินกลับไปที่รถของเรานะคะโดยการเลาะชายหาด ไปนะคะ เพื่อนก็ชมไปยาวๆเลยค่ะ โอเค โอ้บรรยากาศดีมากเลยชายหาดตัวนี้จะยาวไปถึงตรง สุดหาดวงอมาตย์เลยนะคะคุณผู้ชม เราสามารถมา เล่นน้ำ Morning. How are you? Good, very good. สวัสดีทุกคนสวัสดีสวัสดี โอ้ยฉันมา ถูกทางไหมจ๊ะฉันมาไม่ผิดทางแล้วนะจ๊ะ ฉันเดินเร็วนะจ๊ะคุณผู้ชมอุ๊บ โอเค คุณผู้ชมบรรยากาศสวยงามมากเลยนะจ๊ะ ใต้โขดหินนะจ๊ะคุณผู้ชม เราจะเดินแบบกลับกันยาวๆเลยนะจ๊ะ วิดีโอยาวๆก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ โอ้โห ทุกคน สวยงามไหม เก้าโมงเช้าอากาศกำลังดีนะคะไม่ร้อนนะจ๊ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า มาเที่ยวกันเด้อทุกคน นี่จ้ะเราจะเดินเลาะไปนะจ๊ะที่นี่จะเป็นโขดหินนะจ๊ะทุกคน จะมีโขดหินเป็นระยะระยะนะคะ อากาศสวยงามมากเลยค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ คุณผู้ชม ขายดีไหมจ๊ะ
ขายได้เรื่อยๆ
<laughs> ตอนนี้เราก็เดินกลับมาจนถึง บริเวณต้นหาดแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เก้าโมงกว่านะคะ บรรยากาศก็สบายๆนะคะ ที่นี่ลมพัด ลมทะเลพัดเย็นสบายมากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันอาทิตย์เนาะ นักท่องเที่ยวนะคะ ก็เยอะนะคะ ทุกคนเริ่มจะทยอยมา เล่นน้ำที่นี่นะคะ ส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวคนไทยนะคะ ทุกคน แดดส่อง หน้าผากแล้วนะจ๊ะพี่น้องเอ๋ย ไปจ้ะไปจ้ะ ขอหลบแดดนิดนึงนะจ๊ะ วันหลังรอบหน้านะจ๊ะไม่พลาดนะคะ ที่จะเตรียมบิกินี่มานะ จะพาเพื่อนๆมาอาบแดดที่นี่นะทุกคน Bye bye. See you next time, Susie. น้ำใส น้ำใส น้ำใสอยู่นะจ๊ะ น้ำใสอยู่นะนะ ทุกคนนี่คือร้านอาหารที่เคยมานั่งทานข้าวนะคะ เมื่อสมัย โอ้โห หลายปีมาแล้วนะคะ มุมนี้เมื่อก่อนนี้จะมีเตียงผ้าใบนะคะ ทุกคน ย้อนหลังไปโอ้โหเกือบ โหหลายปีหลายสิบปีเลยนะคะ ทุกคนที่นี่นะ ตอนสมัยที่คุณลุงมาจีบครั้งแรกนะ <laughs> เราก็มา นี่นะคะ นั่งคุยกันที่นี่นะ ทุกคนค่ะ มุมนี้เลยนะ นี่ร้านอาหารที่นี่นะคะ โอเค ซอยวงอมาตย์นะจ้าเพื่อนๆซอยแห่งความหลังของเรานะคะ โอเคจ้ะไปกลับบ้านกันจ้ะ โอ้โหร้อน ร้อนมาก <laughs> บริเวณนี้ก็จะมี ลานจอดรถ ลานจอดรถหาดลับนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะ ค่าจอดรถห้าสิบบาทนะจ๊ะตรงแยกตรงนี้พอดีเลยนะคะ เรามาเรามาเช้ามากนะลานจอดรถตรงนี้ยังไม่เปิดนะคะ ทุกคนเราก็เลยมาจอด ริมฟุตบาทตรงนี้ค่ะโอเค ไปกลับบ้านพี่น้องจ้า <laughs> เดินได้เหงื่อแล้วจ้าได้หมึกเบิร์นด้วยสามตัวนะคะโอเค